ค่ะลำดับถัดไปนะคะ
นะครับ มี แปด ตำบล หนึ่งร้อย หมู่บ้าน สิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ครับ อำเภอหันคา
เชิญทางท่านหัวหน้าส่วนระดับอำเภอ ท่านเกษตรอำเภอ ท่านทางหัวหน้าฝ่ายหัวหน้ากลุ่มสำนักงานเกษตร
กุฎราชกุมาร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดชัยนาทเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดงานในวันนี้ การในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมัยทรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทกล่าวเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระ
ของเกษตรกรทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการคลินิกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เป็นรูปแบบหนึ่ง ของการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่ พร้อมกับถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรโดยเกษตรกรจะได้รับบริการแบบครบวงจรในทุกๆด้าน ซึ่งเป็นการนำบุคลากรให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ และขอให้เกษตรกรที่มาร่วมงานใช้โอกาสนี้ ในการเข้า ในส่วนของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมหน่วยงานต่างๆซึ่งมาปฏิบัติหลักมีจิตอาสา ในการให้บริการอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้คณะผู้จัดงานและหน่วยงานต่างๆที่ร่วมการจัดงานในครั้งนี้ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
นะคะของสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาทนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกันกับท่านประธานในพิธีเปิดงานส่วนท้องถิ่นนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานในพิธีเปิด
คอนโดอะไรอะไรคอนโดคอนโด
แล้วก็อันนี้เป็น
ที่แกบดำใช่ไหมแล้วมันล้างออกยาก
ล้างออกยากแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันไม่เป็น
แต่ก็ถือว่าความความกรอบมันจะกรอบกว่ากันหรือเปล่าก
รอบอันนี้แน่นกว่าเพราะ
เพราะว่าถ้าอย่างอย่างแกบที่
มันจะยาว
มันจะยาวใช่มันจะยาวเลยไม่นี่มันมันทำเป็นขายได้ใช่ไหม
ได้
เอาไปขายเลย
ได้ได้ และนี่ไม่ไม่ไม่ต้องเราส่วนหนึ่งก็ที่ในในศูนย์วิจัยวิไลชัยนาทก็มีการเรื่องพัฒนาพันธุ์พืชไร่ พืช
ครับ ครับแล้วมีแมลงกับแหนแดงที่มันแจก
เวลามันมันแห้งมันจะได้เป็นเป็นเป็นปุ๋ย
คืออะไรถ้าเกิดว่าแต่แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะ
ก็ลองลองลองไปทำแล้วมันทำเขาหน้าแล้งมันก็ไปไปเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ย ไม่ไม่ปัญหาอย่างที่ที่เขาบอกอะเพราะว่ามันมันเป็นตัวล่อแมลงเข้ามา มาในนาไง นี่ ที่ร้านตั้งแต่เช้าที่ร้าน
ที่สิบหกรายนะครับถ้าไวรัสตับอักเสบบี ตรงตรวจหา
เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เดี๋ยวจะวนไปแจกของตรง
เตรียมชุดเวชภัณฑ์เลย เชิญครับ
เข้าเฟรม
หน้าใสเลยนะนี่แดดส่อง อ่ามันร้อนไงเลยไม่ไป
ซิลิโคนไม่ใช่แป้ง
ซิลิโคนเหรอซิลิโคน
ไหลละถอยละถอยถอย
ดินเหนียว
ซิลิโคนไหล
ซิลิโคนละลายแล้ว
อ่าแค่นี้แน่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโทรไป
แถวแม่น้ำน้อยเพียบเลย เหนือเขื่อน อันนี้ปลาเลย
ตัวมันเล็กลงเนี่ยเลี้ยงวัวได้สองสามตัว
ต้นไหลคือถั่ว
ตอนนี้อีกกิจกรรมหนึงนะท่าน การมอเตอร์พูลที่ที่ทางศูนย์เลี้ยงแจกเกษตรกร
โอ้ยหญ้าที่ใช้หญ้าเนเปีย
เป็นหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งครับหนึ่งต้น
ได้กี่รอบ
ปีหนึ่งก็ตัดทุกหกสิบวันครับ
เพราะว่าสมมติเกษตรกรมีไอ้นี่เยอะ
ใช่ค่ะ มีต้องสองสามล้านเครื่องนะคะทั้งประเทศ
ไม่โทษชัยนาทดิ
อ๋อชัยนาทก็เยอะค่ะ
เนี่ยเนี่ย
ได้เลยครับ ขยายพันธุ์พืชลงเขาทำ สำหรับคนที่น้ำท่วมด้วยท่านแสนต้น ได้ครับ ถ้าไปปลูกนะ